ราชาธิราช มีต้นเรื่องมาจากพงศาวดารมอญ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้กวีราชสำนักสี่คน คือ พระยาพระคลังหน พระยาอินทรอัครราช พระภิรมย์รัศมี และพระศรีภูริปรีชา ช่วยกันแปลและเรียบเรียงขึ้นเมื่อปีมะเส็งพุทธศักราช 2328 ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติและการดำเนินชีวิตของมนุษย์ สืบทอดไปทุกยุคทุกสมัย สร้างเมืองเมาะตะมะ ยังมีพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่า พระเจ้าอลังคจอสูครองเมืองพุกาม ยกกองทัพลงมาตีเอาเมืองสะเทิมได้ กวาดต้อนครัวเรือนขึ้นไปไว้พุกาม ขณะเสด็จถึงตำบลป่าเมาะตะมะ ทอดพระเนตรเห็นภูมิสถานราบคาบเสมอกันดี ควรที่จะสร้างเมืองได้ พระเจ้าอลังคจอสูก็ให้สร้างเมืองขึ้น ให้ชื่อว่าเมืองเมาะตะมะ ให้อลิมามางแขกข้าหลวงมาเป็นเจ้าเมือง พระราชทานเมืองบริวารในเขตบริเวณใกล้เคียงให้เป็นเมืองขึ้นแก่เมืองเมาะตะมะ ต่อมาพระเจ้าอลังคจอสูเสด็จทิวงคต พระเจ้าอนันทชัยราชบุตรขึ้นครองราชย์ มีพระโองการให้อลิมามางเจ้าเมืองเมาะตะมะทำราชกิจข้อหนึ่ง อลิมามางขัดพระโองการ พระเจ้าอนันทชัยจึงให้สมิงสีหสุรเสนา ยกกองทัพมาตีเมืองเมาะตะมะ อลิมามางหนีไปเมืองหริภุญชัย สมิงสีหสุรเสนาให้อัจยาพระยาเป็นข้าหลวง ปกครองเมืองเมาะตะมะ 3 ปีต่อมา อลิมามางที่หนีไปอยู่หริภุญชัย ได้พวกเป็นโยธาลาวเป็นจำนวนมาก ก็ยกกลับมาตีเมาะตะมะ สังหารอัจยาพระยาตามธรรมเนียม แล้วอลิมามางก็เป็นใหญ่ในเมาะตะมะสืบมา พ่อค้าหนุ่มแห่งบ้านเกาะวาน ที่บ้านเกาะวาน แขวงเมืองเมาะตะมะ มีพ่อค้าใหญ่ชื่อมะปะ มีบุตรสามคน คนโตเป็นชายชื่อมักกะโท คนถัดมาเป็นหญิงชื่ออุ่นเรือน ถัดจากนางอุ่นเรือนเป็นชายชื่อมักกะตา เมื่อมักกะโทมีอายุ 15 ปี บิดาก็ถึงแก่ความตาย มักกะโทก็ได้เป็นหัวหน้าพ่อค้า คุมลูกน้องออกทำการค้าขายแทนบิดา มักกะโทคุมลูกน้อง 30 คน หาบของขึ้นไปขายยังกรุงสุโขทัย มาใกล้ถึงตำบลภูเขาปะเตาะ ลูกน้องคนหนึ่งป่วย มักกะโทจึงเข้าหาบสินค้าแทน เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขา ทั้งๆ ที่มิใช่ฤดูฝน ฝนก็ตก ฟ้าร้องและผ่าลงมาถูกคานที่มักกะโทหาบอยู่ หักลงจากบ่า มักกะโททำคานผลัดถึงสามหน ก็ถูกฟ้าผ่าลงคานถึงสามหน จนหาบตกลงไปในเหว มักกะโทตกใจ ยืนตะลึง แลไปทางบุรพทิศเห็นแสงสว่างขึ้น ครั้นแลไปทางประจิมทิศ ฟ้าแลบขึ้น เห็นเป็นวิมานและปราสาทราชมณเฑียร จึงคิดในใจว่า อัศจรรย์แท้ ทั้งลูกน้องทั้งปวงก็มิได้เป็นอันตรายจากฟ้าผ่า ตัวกูนี้เห็นจะมีวาสนาในภายหน้า แล้วก็พากันเดินทางต่อไป ถึงบ้านมะเตวะในเวลาเย็นก็เข้าพักแรม ที่บ้านมะเตวะนี้มีบัณฑิตผู้หนึ่งรู้การทำนายนิมิต มักกะโทจึงแต่งเครื่องสักการะบูชาอันสมควรไปหาผู้นั้น แจ้งเหตุอัศจรรย์ให้ฟังทุกประการ บัณฑิตนั้นจึงว่า นิมิตของท่านใหญ่ยิ่งนัก จงเอาเงินมากองให้สูงถึงศีรษะ เราจึงจะทำนายให้ท่าน มักกะโทคิดในใจว่า ครั้งนี้เรามาในที่กันดาร มีเงินติดตัวเพียง 30 บาท จะทำประการใด ขณะที่คิดอยู่นั้น แลไปเห็นจอมปลวกอันหนึ่งสูงเทียมศีรษะ ก็คิดได้ด้วยปัญญา จึงเอาเงิน 30 บาทวางบนจอมปลวกแล้วทำสักการะ บัณฑิตนั้นเห็นว่าคนผู้นี้มีปัญญา ฉลาดในอุบายยิ่งนัก คงเป็นผู้มีบุญอยู่แล้ว จึงทำนายว่า แต่นี้สืบไป คานหาบไม่ต้องบ่าของท่านอีกแล้ว ซึ่งการค้าขายต่อไปนั้นอย่าได้กระทำเลย หาเป็นประโยชน์ไม่ ท่านจงเข้าอาสาท้าวพระยาเถิด ซึ่งว่าทางบุรพทิศเห็นเป็นแสงสว่างขึ้น หมายถึงจะมีพระมหากษัตริย์ทางทิศตะวันออก จะอนุเคราะห์ให้ท่านมียศถาเป็นประถม และสายฟ้าแลบทางประจิมทิศ แลเห็นเป็นวิมานปราสาทนั้น หมายถึง ท่านจะได้กลับไปเป็นใหญ่ในทางทิศตะวันตก จะมีบุญญาธิการ ทรงศักดานุภาพเป็นอันมาก จงอย่าได้สงสัยเลย มะกะโทได้ฟังคำทำนาย ก็มีความยินดี รุ่งเช้าออกจากบ้านมะเตวะ มายังกรุงสุโขทัย ให้ลูกน้องหาบของเที่ยวค้าขาย ครั้นขายสินค้าหมด ก็ให้ลูกน้องทั้งปวงกลับไปเมาะตะมะ ส่วนตัวมะกะโทเชื่อคำทำนาย มิได้กลับไปด้วย เที่ยวหาที่พึ่งพักพาอาศัย คิดว่าถ้าเราจะไปฝากตัวกับเสนาบดีผู้ใหญ่ ตอนนี้เห็นยังไม่ควร จึงไปขออาศัยอยู่กับนายช้างของพระเจ้ากรุงสุโขทัย มะกะโทมีความอุตสาหะ มิได้เกียจคร้าน ช่วยชำระมูลช้าง ทอดหญ้าช้างทั้งกลางวันกลางคืนมิได้ขาด นายช้างเห็นเช่นนั้น ก็มีความรักใคร่เป็นอันมาก เมื่อนายช้างได้รับพระราชทานเงินตราครั้งใด ก็แบ่งปันให้แก่มะกะโททุกครั้ง